ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน
วิโมกข์ 8 5 เพราะล่วงเสียซึ่งอากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึง วิญญาณัญจายตนะ โดยมนสิการว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้ อากาสา นัญจายตนะ กับช่วง อาการล่วง ลับหลุดสุดเลยหนี วิญญาณัญจายตนะ หาสุดมี กำหนดที่มนสิการวิญญาณไป 6 เพราะล่วงเสียซึ่งวิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอาจินจัญญายตนะ โดยมนสิการว่า ไม่มีอะไรเลย ล่วงวิญญาณัญจายตนะประการกับ สภาวะรับอาจินจัญ ญายตนะให้ มนสิการผ่านดูสู่มีไม่ ไม่มีไรให้เห็นเป็นว่างไป 7เพราะล่วงเสียซึ่งอาจินจัญญายตนะ โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ ล่วงอาจินจัญญายตนะ ผ่านเลยละจะเข้าถึงสัญญาใหม่ เนวสัญญานาสัญญาตนะไป สัญญาให้ไร้รูปร่าง ทางสัญญา 8เพราะล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ผ่านเลยละทุกประการทั้งปวงมา จึงเข้าถึงเวทยิต นิโรธสัญญา สุดทางหาพาดับ กับนิโรธเล